นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องการบวกและการลบ Matrix นะครับ ก็บวกกับลบ Matrix ก็คือการที่นำ Matrix หลักเดียวกัน แถวเดียวกันมาบวกลบกันนะครับ เพื่อที่ได้ Matrix แบบสมบูรณ์นะครับ สมบัติของ Matrix เกี่ยวกับการบวกนะครับ ก็จะมีสมบัติปิด สมบัติการสลับที่ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ สมบัติเอกลักษณ์ แล้วก็สมบัติการมี inverse นะครับ ก็ ผมว่าก็ก็ ก็คล้ายๆกับของจำนวนจริงนะครับ ก็คือสมบัติปิดสมบัติสลับที่อะไรก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเขาให้พิจารณาว่า Matrix แต่ละข้อบวกลบกันได้หรือไม่นะครับ ถ้าได้ก็ให้หาผลบวกและผลลบนะครับ ก็คือใช้ Matrix แรกก็จะตรงนี้นะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ ถ้าได้ก็ให้ใช้ Matrix แรกก็คือตรงนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือการที่บวกลบ Matrix ถ้าจะดูว่าบวกลบได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ให้ดูที่มิตินะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสองคูณสองกับสองคูณสอง ก็คือบวกลบกันได้นะครับ ก็จะบวกลบกันเป็น เนี่ยครับ หลักแรก หลักแรกแถวแรกกับหลักแรกแถวแรกนะครับ ก็คือสามบวกหนึ่งก็จะเป็นหลักแรกแถวแรกของตรงนี้ก็คือเป็นสี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ตัวที่สองต่อไปก็ใช้หลัก ก็คือใช้แถวแถวหนึ่งหลักสองกับแถวหนึ่งหลักสองมาบวกกันนะครับ ก็จะเป็นสองบวกสามก็เท่ากับห้านะครับ ต่อไปก็ใช้แถวสองหลักหนึ่งบวกกับแถวสองหลักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์บวกหกนะครับ ก็จะเป็นหกนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้ แถวสองหลักสองกับแถวสองหลักสองบวกกันนะครับ ก็จะเป็นห้าบวกสองก็จะเท่ากับเจ็ดนะครับ ส่วนวิธีการลบนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันครับ ก็คือใช้แถวหนึ่งหลักหนึ่ง กับแถวหนึ่งหลักหนึ่งมาลบกันนะครับ ก็จะเป็นสามลบหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับสองนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ใช้แถวหนึ่งหลักสองกับแถวหนึ่งหลักสองลบกันนะครับ ก็จะเป็นสองลบสาม ก็จะเท่ากับลบหนึ่งครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแถว แถวสองหลักหนึ่งกับแถวสองหลักหนึ่งลบกันนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ลบหก ก็จะเท่ากับลบหกนะครับ สุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือใช้ แถวสองหลักสองกับแถวสองหลักสองมาลบกันนะครับ ก็จะเป็นห้าลบสองก็จะเหลือสามครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น Matrix สามคูณสามนะครับ ก็คือมีสามหลัก มีสามแถวสามหลักนะครับ ก็เริ่มกันที่แถวหนึ่งหลักหนึ่งนะครับ กับแถวหนึ่งหลักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลบห้าบวกสี่ ก็จะเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแถวสองหลักสองนะครับ ต่อไปเป็นแถวสองหลักสองกับแถวสองหลักสองนะครับ ก็จะเป็นสองบวกสองก็เท่ากับสี่นะครับ ต่อไปเป็นแถว แถวหนึ่งหลัก สามกับแถวหนึ่งหลักสามนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งบวกหกก็จะเท่ากับเจ็ดครับ ต่อไปก็จะเป็น แถวสองหลักหนึ่งครับ กับแถวสองหลักหนึ่งครับ ก็เป็นศูนย์บวกศูนย์ก็เท่ากับศูนย์เท่าหนึ่งครับ ต่อไปก็เป็นแถวสองหลักสองนะครับ ก็จะเป็นสี่บวกลบหนึ่งครับ ก็เท่ากับสามครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น แถวสองหลักสามกับแถวสองหลักสามนะครับ ก็จะเป็นสามบวกสองเท่ากับห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นแถว แถวสามหลักหนึ่งกับแถวสามหลักหนึ่งครับ ก็จะเป็นห้าบวกลบสี่ก็จะเท่ากับหนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็น แถวสามหลักสองกับแถวสามหลักสองครับ ก็จะเป็นห้าบวกศูนย์ก็เท่ากับห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นแถวสามหลักสามกับแถวสามหลักสามครับ ก็จะเป็นหกบวกสองเท่ากับแปดครับ ต่อไปก็จะเป็นการลบนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือเอาแถวหนึ่งหลักหนึ่งกับแถวหนึ่งหลักหนึ่งมาลบกันครับ ก็จะเป็นลบห้าลบสี่ครับ ก็เท่ากับลบเก้าครับ ต่อไปจะเป็นแถวหนึ่งหลักสองครับ ก็จะเป็น ลบ ก็จะเป็นสองลบสองครับ เท่ากับศูนย์ครับ ต่อไปก็เป็นแถวหนึ่งหลักสามกับแถวหนึ่งหลักสามครับ ก็เป็นหนึ่งลบหกนะครับ ก็จะเหลือลบห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นแถว สองหลักหนึ่งครับ ก็จะเป็น ศูนย์ ลบศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ครับ ต่อไปก็จะเป็นแถวสองหลักสองครับ ก็จะเป็น สี่ลบลบหนึ่งครับ ก็เป็นสี่บวกหนึ่งก็เท่ากับห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นแถว สองหลักสามครับ ก็จะเป็นสามลบสองเท่ากับหนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็น แถว สามหลักหนึ่งครับ ก็จะเป็นห้าลบลบสี่ก็คือห้าบวกสี่นะครับ เท่ากับเก้าครับ ต่อไปก็จะเป็น แถวสามหลักสองนะครับ ก็จะเป็นห้าลบศูนย์นะครับ ก็เท่ากับห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นแถวสามหลักสามนะครับ ก็จะเป็นสอง ลบหกครับ ก็จะเป็นลบสี่ครับ ส่วนข้อสามนะครับ ก็เป็น เมทริกซ์แถว เป็นเมทริกซ์ สองคูณสามครับ กับเมทริกซ์เอเป็นเมทริกซ์สอง เป็นเมทริกซ์สามคูณสอง กับเมทริกซ์ สองคูณสามครับ ซึ่งจะบวกลบกันไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีแถวและหลักที่ตรงกันนะครับ ก็คือเมทริกซ์เมทริกซ์ไม่เท่ากัน จะไม่สามารถบวกลบกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นบวกลบกันไม่ได้นะครับ ข้อสี่นะครับ เป็นเมทริกซ์ที่ เอ่อ มิติเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถบวกลบกันได้นะครับ ก็จะเป็น แถวหนึ่งหลักหนึ่ง <coughs> ก็จะเป็นสามบวกศูนย์เท่ากับสามครับ ก็ต่อไปก็เป็นแถวหนึ่งหลักสอง ก็จะเป็นลบห้าบวกศูนย์ก็เท่ากับลบห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นแถวสองหลักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสองบวกศูนย์เท่ากับสองครับ ต่อไปก็จะเป็นแถวสอง หลักสองครับ ก็จะเป็นศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ครับ <coughs> ต่อไปก็เป็นการลบก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ หลักเดิมหลักหลักแถวเดียวกันมาลบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น สามลบศูนย์ ก็เท่ากับสามครับ แล้วก็จะเป็นห้าก็จะเป็นลบห้า ลบศูนย์ก็เท่ากับลบห้าครับ แล้วก็จะเป็น สอง ลบศูนย์ก็เท่ากับสองครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นศูนย์ลบศูนย์ก็เท่ากับศูนย์ครับ
โอเค
ต่อไปก็จะเป็นข้อห้านะครับ เมทริกซ์จะเป็นเมทริกซ์ที่มิติ ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะบวกลบกันไม่ได้ครับ ข้อสองนะครับ ก็คือกำหนดว่า Matrix A เท่ากับ Matrix มิติสองคูณสามนะครับ และ Matrix B เท่ากับ Matrix มิติ m คูณ n นะครับ เขาบอกว่าจงพิจารณาข้อความในแต่ละข้อว่าเป็นจริงหรือเท็จนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ถ้า A บวก B สามารถหาค่าได้แล้ว m เท่ากับสองหรือ n เท่ากับสามนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเขาบอกว่าสามารถหาค่าได้นะครับ ก็คือมีสมาชิกเมทริกซ์อะครับ มีมิติอยู่ก็คือ A เป็นสองคูณสามส่วน B เป็น m คูณ n ถ้า m เท่ากับสองหรือ n เท่ากับสามหมายความว่า m เท่ากับสองและ n เป็นอะไรก็ได้ จะเป็นสามหรือไม่ใช่สามก็ได้ และเมื่อหรือว่าเมื่อ n เท่ากับสามแล้ว m จะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะไม่เท่ากับสองก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จนะครับ เพราะว่าเมื่อถ้าหาค่าได้แล้ว เมทริกซ์ต้องเป็นสองคูณสามเท่านั้น เพราะมันต้องเป็นเมทริกซ์เดียว มันต้องเป็นเมทริกซ์มิติเดียวกันถึงจะหาค่าได้ในการบวกลบนะครับ ส่วนข้อสอง ถ้า A ลบ B สามารถหาค่าได้แล้ว m เท่ากับสองและ n เท่ากับสามนะครับ ข้อนี้เป็นจริงนะครับ เพราะว่าเขาบังคับเลยว่าถ้าหาค่าได้ m จะต้องเท่ากับสองและ n จะต้องเท่ากับสามนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นจริงนะครับ ส่วนข้อสามนะครับ ถ้า A และ B เป็นเมทริกซ์ที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากันแล้ว สามารถหาผลบวกของ A กับ B ได้เสมอ ข้อนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า A มีสมาชิกหกตัว ซึ่งเป็นสองคูณสามนะครับ ซึ่งเขากำหนดไว้แล้วว่าต้องมีหกตัว และ B ก็มีหกตัวเช่นกัน แต่ไม่ใช่เมทริกซ์สองคูณสามนะครับ แต่กลับกันกลายเป็นเมทริกซ์สามคูณสองนะครับ ก็จะเป็นการที่หาค่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมทริกซ์มิติไม่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จครับ ส่วนข้อสี่นะครับ ถ้า A บวก B สามารถหาค่าได้แล้ว เมทริกซ์ทั้งสองมีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับ ก็คือเขาบอกมาแล้วว่าถ้าสองอันนี้สามารถหาค่าได้นะครับ หมายความว่าสองอันนี้นั้นบวกลบกันได้แล้ว แสดงว่าตรงแสดงว่าเมทริกซ์ B นะครับ ต้องมีเมทริกซ์สองคูณสามนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าสามารถบวกลบกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นจริงครับ ข้อห้านะครับ ถ้า A บวก B เท่ากับเมทริกซ์ศูนย์แล้วเมทริกซ์ศูนย์แต่มีสมาชิกทั้งหมดหกตัวนะครับ ก็คือถ้า A บวก B เท่ากับเมทริกซ์ศูนย์นะครับ หมายความว่า A บวก B ได้ ซึ่งก็คือ A เท่ากับสองคูณสามและ B เท่ากับสองคูณสามบวกกันแล้วทุกตัวในเมทริกซ์ A และ B ทุกตัวในเมทริกซ์ที่บวกที่หาค่ามาแล้วนะครับ เป็นศูนย์นะครับ จึงเรียกว่าเมทริกซ์ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น หมายความว่าทุกตัวจะต้องบวกลบกันได้ เพราะฉะนั้นเมทริกซ์จะมีทั้งหมด หก ตัว ซึ่งเป็นเมทริกซ์ซึ่งเป็นเมทริกซ์สองคูณสามนะครับ ส่วนข้อ หก นะครับ ไม่มีเมทริกซ์ใดบวกกับ A เราได้สมาชิกทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าจริง เพราะว่าการที่เมทริกซ์สองคูณสามมีสมาชิก หก ตัว บวกกับเมทริกซ์ B ถ้าเมทริกซ์ B จะบวกได้ต้องมีสมาชิกสองคูณสามเท่านั้น เพราะฉะนั้นทั้งสองเมทริกซ์จะมีสมาชิกทั้งหมด หก ตัว จะไม่ต่ำกว่านั้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าไม่มีเมทริกซ์ใดแน่นอนครับ ที่บวกกันแล้วมันจะได้สี่ มันจะมีสมาชิกทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นจริงครับ ข้อ เจ็ด นะครับ ถ้าเมทริกซ์ B มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด หก ตัว สามารถหาเมทริกซ์ที่บวกกับเมทริกซ์ B ได้เท่ากับเมทริกซ์ A เสมอนะครับ ข้อนี้เป็นเท็จนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเมทริกซ์ B มีจำนวนสมาชิก หก ตัว แต่ว่า หก ตัวเนี่ยครับ ถ้าสมมุติเมทริกซ์ B เป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมด หก ตัว เป็นเมทริกซ์สามคูณสอง สามารถหาเมทริกซ์ที่บวกกับเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ A เสมอ เท่ากับว่าเราจะต้องหาจำนวนที่บวกกับเมทริกซ์ B แล้วได้เมทริกซ์ A หมายความว่าถ้าสมมติเมทริกซ์ B เป็นสามคูณสอง เราจะต้องหาเมทริกซ์อะไรก็ได้ที่มาบวกกับเมทริกซ์ B ให้ได้สองคูณสามนะครับ ซึ่งเป็นการที่เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นเท็จครับ
ครับ ต่อไปครับ ข้อที่สามครับ กำหนด Matrix A เท่ากับ สอง หนึ่ง สี่ ลบสาม Matrix B เท่ากับ สี่ ลบสี่ ลบสี่ สี่ C เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เมทริกซ์จะบวกลบกันได้ก็คือต้องมีมิติเท่ากันนะครับ แต่ว่าข้อนี้ก็คือเท่ากันหมดอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไร A บวก B ครับ ก็ตำแหน่งเดียวกันบวกกันครับ ก็จะได้ N หก ลบสาม ศูนย์ หนึ่ง A ลบ B ครับ ก็จะได้เป็นลบสอง ห้า แปด ลบเจ็ดครับ แล้วก็ Matrix A บวก B วงเล็บแล้วก็บวกกับ C นะครับ ก็ทำในวงเล็บก่อนครับ ก็คือเอา Matrix A บวกกับ Matrix B ก็จะได้เป็น หก ลบสาม ศูนย์ หนึ่ง แล้วบวกกับ C ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ จะได้คำตอบออกมาเป็น เจ็ด ลบสาม ศูนย์ สอง ข้อสี่นะครับ ก็เอา Matrix C บวกกับ Matrix B ก่อนครับ ก็จะได้เป็นเจ็ดลบสามศูนย์
พูดก็บอกว่าผิดผิด กู
ครับ ข้อสี่ครับ C บวก B ก็จะได้เป็นห้าลบสี่ลบสี่ห้าบวกกับ A คือสองหนึ่งสี่ลบสามบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นเจ็ดลบสามศูนย์สองข้อห้าครับ จากข้อสี่ที่แล้วนะครับ ก็คือเราบวกกันหมดแล้ว ก็คือค่าก็จะเท่ากับข้อที่แล้วครับ ก็คือเจ็ดลบสามศูนย์สองข้อที่หกนะครับ ทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมครับ B ลบ C ก็จะได้เป็นสามลบสี่ลบสี่สามแล้วก็เอา Matrix A ไปลบครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นลบหนึ่งห้าแปดลบหกข้อที่เจ็ดครับ Matrix A ลบ B จะได้เป็นลบสองห้าแปดลบเจ็ดแล้วก็ลบกับ C ก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นลบสามห้าลบแปดลบแปดขอพูดผิดครับลบสามห้าแปดลบแปดข้อที่แปดนะครับ Matrix A ลบ C มีค่าเท่ากับหนึ่งศูนย์สี่ลบสี่ลบกับ Matrix B ก็จะมีค่าออกมาเป็นลบสามสี่แปดลบแปดข้อเก้านะครับ Matrix A บวก B มีค่าเป็นหกลบสามศูนย์หนึ่งลบกับ Matrix C ครับ มีค่าออกมาเป็นห้าลบสามศูนย์ศูนย์ข้อที่สิบนะครับ Matrix B บวก C มีค่าเท่ากับห้าลบสี่ลบสี่ห้านะครับ แล้วก็เอา Matrix A ไปลบครับ มีค่าออกมาเท่ากับลบสามห้าแปดลบแปดครับ
เฮ้ยพึ่งดิ
สำหรับข้อสี่นะครับ โจทย์ว่าจงหา Matrix X ในแต่ละข้อนะครับ ข้อหนึ่งให้โจทย์มาว่า Matrix สี่ สาม แปด สอง บวกกับ Matrix ลบสอง สี่ หนึ่ง สาม บวกกับ Matrix X นะครับ จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของลบหนึ่ง สี่ สอง แล้วก็ลบห้านะครับ ก็ใช้สมบัติการเท่ากันของ Matrix นะครับ จับ Matrix ในแต่ละตำแหน่งมาบวกลบกัน จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของ x นะครับ ก็จะได้ว่า สี่ บวกด้วยลบสอง บวกด้วย สมาชิกของ Matrix x ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ย้ายข้างบวกลบนะครับ ก็จะได้ Matrix x หนึ่ง หนึ่งมีค่าเท่ากับ ลบสามนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับสำหรับตำแหน่งที่ หนึ่ง สองนะครับ ก็จะเป็นสามบวกด้วยสี่บวกด้วย x ตำแหน่งที่หนึ่ง สองนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สี่นะครับ ก็ย้ายข้างบวกลบเหมือนเดิมนะครับ จะได้ x ตำแหน่งที่หนึ่ง สองมีค่าเท่ากับ ลบสามนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับใน x ตำแหน่งที่สอง หนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็นแปดบวกหนึ่งบวก x ตำแหน่งที่สอง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสองครับ ซึ่ง x ตำแหน่งหนึ่ง สองก็จะมี x ตำแหน่งที่สอง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ลบเจ็ดนะครับ สุดท้ายนะครับ x ตำแหน่งที่สอง สองนะครับ ก็จะก็จะมีค่าเท่ากับสองบวกสามบวกด้วย ตำแหน่งที่สอง สองนะครับ บวกจะมีค่าเท่ากับลบห้านะครับ เพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่สอง สองก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสิบนะครับ เพราะฉะนั้น Matrix X ก็จะมีสมาชิกเป็นลบสามลบสามลบเจ็ดลบสิบครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสอง โจทย์ให้มาว่า Matrix ของสาม เก้า สี่ สิบลบกับ Matrix X จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของยี่สิบ สอง ลบหนึ่ง ลบหกนะครับ ทำเหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าเครื่องหมายเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราก็จะ ตั้งเป็น ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งก่อนนะครับ จะเป็นสามลบ x ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสามเอ้ยลบสิบเก้านะเอ้ยลบสิบเจ็ดนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง สองนะครับทำเหมือนกันเลยครับ เป็นเก้าลบ x ตำแหน่งที่หนึ่ง สองก็จะมีค่าเท่ากับสองครับ เพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่หนึ่ง สองก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด เจ็ดครับ ทำเหมือนเดิมนะครับสำหรับตำแหน่งที่สอง หนึ่งนะครับก็จะเป็นสี่ลบด้วย x ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สอง หนึ่งนะครับก็จะมีค่าเท่ากับห้านะครับ สุดท้ายนะครับตำแหน่งที่สอง สองนะครับก็จะมีสิบลบ x ตำแหน่งที่สอง สองนะครับจะมีค่าเท่ากับลบหกนะครับ เพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่สอง สอง ก็จะมีค่าเป็น สิบหกนะครับเพราะฉะนั้น Matrix x คือ Matrix ของลบสิบเจ็ด เจ็ด ห้าแล้วก็สิบหกนะครับ สำหรับข้อที่สามนะครับ ก็โจทย์ให้มาว่า Matrix ของเก้า ห้า สอง สี่นะครับบวกกับ Matrix ของหกลบสาม สี่ สามจะมีค่าเท่ากับ สี่ลบสอง ศูนย์ สามลบด้วย Matrix ของ x นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น เก้าตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งก่อนนะครับจะเป็นเก้าบวกหก จะมีค่าเท่ากับสี่ลบด้วย x ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปหาตำแหน่งที่หนึ่ง สองนะครับก็จะเป็นห้าบวกด้วยลบสามจะมีค่าเท่ากับลบสองลบด้วย x นะครับ เพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่หนึ่ง สองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ ลบสี่นะครับ ต่อไปหา x หาตำแหน่งที่สอง หนึ่งนะครับก็จะเป็นสองบวกสี่ จะมีค่าเท่ากับศูนย์ลบด้วย x นะครับ x ตำแหน่งที่สอง หนึ่งเพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่สอง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ลบหกนะครับสุดท้าย หาตำแหน่งที่ สอง สองนะครับก็จะเป็นสี่บวกสามจะมีค่าเท่ากับสามลบด้วย x นะครับเพราะฉะนั้น x ตำแหน่งที่สอง สองก็จะมีค่าเท่ากับลบสี่นะครับ เพราะฉะนั้น Matrix x ที่ได้ก็จะมีค่าเป็น Matrix ลบสิบเอ็ดลบสี่ลบหกแล้วก็ลบ ลบสี่นะครับ นะครับสำหรับข้อที่ห้านะครับโจทย์ถามว่ากำหนด A เป็น Matrix ของหก ห้า สี่แล้วก็สามนะครับจงหา Matrix x ในแต่ละข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ Matrix A บวกด้วย Matrix x จะมีค่าเท่ากับ Matrix A นะครับซึ่งข้อนี้จะเข้าสมบัติว่า Matrix A บวกด้วย Matrix ศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับ Matrix A นะครับเพราะฉะนั้น Matrix x จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของศูนย์นะครับ ครับสำหรับข้อสองนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ Matrix ของ A ลบด้วย Matrix ของ X จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของ A นะครับก็จะเป็นสมบัติเหมือนกันนะครับก็คือ x ก็จะเป็น Matrix ศูนย์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าศูนย์ไม่ว่าจะบวกหรือว่าลบก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์เอ้ยก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนเดิมนะครับ สำหรับข้อที่สามนะครับ Matrix X จะมีค่าเอ้ยลบด้วย Matrix A จะมีค่าเท่ากับ Matrix A นะครับ ข้อนี้ก็ตั้งขึ้นมานะครับว่าเป็น x อ่า x ลบด้วย a ก็จะมีค่าเท่ากับ a นะครับก็จะเป็นสมาชิกตำแหน่งที่หนึ่งของ x ลบด้วยสมาชิกตำแหน่งที่หนึ่งของ a จะมีค่าเท่ากับ a นะครับเพราะฉะนั้น Matrix x ที่ได้ก็จะเป็น สิบสอง สิบ แปด หกนะครับ สำหรับข้อสี่นะครับ Matrix A บวกด้วย Matrix X จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับซึ่ง การที่ Matrix A บวกด้วย Matrix ใดๆแล้วจะมีค่าเท่ากับศูนย์จะต้องเป็น inverse การบวกนะครับเพราะฉะนั้น Matrix X ก็จะมีค่าเป็นลบหกลบห้าลบสี่แล้วก็ลบสามนะครับ ข้อห้านะครับ โจทย์ให้มาว่า Matrix X ลบ Matrix A จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น อ่า เป็น Matrix ของตัวมันเองนะครับก็จะเป็น Matrix ของหก ห้า สี่แล้วก็สามนะครับ ครับผมสำหรับข้อที่หกนะครับโจทย์ให้มาว่า Matrix X บวกด้วย Matrix A จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับก็ข้อนี้ ให้ตั้งคล้ายๆกับข้อสี่นะครับว่าเป็น x ตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง อ่าบวกด้วย อ่าสมาชิกของ Matrix A ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น Matrix X ที่ได้ก็จะเป็น ลบหก ลบหกแล้วก็ลบหกนะครับ ลบสี่ แล้วก็ ลบสองนะครับ ครับสำหรับข้อเจ็ดนะครับ กำหนดให้ว่า กำหนดให้ว่า Matrix A ลบด้วย Matrix X ก็จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของสอง สี่ ศูนย์ ห้านะครับก็ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เอาสมาชิกตำแหน่งที่หนึ่งของ A บวกด้วยลบด้วยสมาชิกตำแหน่งที่หนึ่งของ x นะครับก็จะมีค่าเท่ากับสองนะครับเพราะฉะนั้น Matrix X ที่ได้ก็จะเป็น สี่ เพราะฉะนั้น Matrix X ที่ได้นะครับ ก็จะเป็น Matrix ของ สี่ หนึ่ง สี่ แล้วก็ลบสองนะครับ ต่อไปข้อ แปด นะครับกำหนดให้ Matrix A บวกด้วย Matrix X จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง นะครับ เมื่อเราก็ทำเหมือนข้อที่แล้วเลยนะครับ ก็คือจับตำแหน่งเดียวกันมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น Matrix X ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับลบห้า ลบห้า ลบสี่ แล้วก็ลบสองนะครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ กำหนดให้ Matrix A บวกด้วย Matrix X จะมีค่า เอ้ยบวกด้วย Matrix หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ Matrix ของศูนย์นะครับ หรือว่ามีค่าเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำเหมือน แบบข้อที่แล้วมาเลยนะครับ ก็คือจับตำแหน่งเดียวกันเท่ากันนะครับ ก็จะได้ x Matrix ของ x มีค่าเท่ากับลบเจ็ด ลบห้า ลบสี่ แล้วก็ลบสี่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ